ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมน้อย Channel คลิปรีวิวเฟยอีโว ทำไว้แล้วแต่ไม่ได้ลงไว้จะอัดใหม่ ขอโทษเสียงพัดลมเข้าไมค์ด้วย ช่วงนี้ร้อนมากเลย เอาล่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวอีเวนต์อย่างเดียว ก็มีจี้ใหม่เข้ามาไม่รู้ชื่อด้วยอะ จี้ใหม่เข้ามามีสองจี้คือหมวก อ่ะ จี้เป็นแบบตัวมันเอง อัพตัวมันเองเหมือนเดิม น่าเบื่อเนาะ ก็มีจี้ใหม่สองอัน จี้แรกคือ หมวก หมวกนักซิ่งอ่ะ ไม่รู้ชื่ออะไร ไม่รู้ ไม่รู้ เอาสารภาพแบบตรงๆเลย ไม่รู้ไม่อ่าน ไม่รู้ชื่อจี้ เพราะฉะนั้นเราจะเรียกตาม เรียกตามแบบสิ่งที่เราเห็น สมมติหมา หมาอยู่ในป่าก็หมาป่า หมาบ้าน หมาอยู่ที่บ้านก็คือหมาบ้าน ทำนองนั้น ก็หมวก นักซิ่งติดดาว กับ <laughs> โดนสีแดง เอาล่ะ เป็นแบบอัพตัวเองเงี้ย น่าเบื่อมากเลย อีเวนต์แบบเนี้ย เอาล่ะ เรามาคำนวณกันดีกว่า คราวนี้คิดเร็วกันเถอะ หมวกนักซิ่ง จะใช้ เครื่องบิน หก อัน ต้องเป็นบวกเจ็ด หก อัน โดรนสีแดง ใช้ A บวกเจ็ด อัพเลเวลเจ็ด สี่อัน ต่างกันสอง ถ้าจะเอาเครื่องบิน หก เจ็ด สี่สอง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่สิบแปด อันเลยเหรอ หก เจ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสอง อันใช้อัพ กับอีกหกอันใช้เป็นตัว เป็นตัวฐาน ตัวอัพอะ แล้วก็ เจ็ด สี่ สามสอง เหรอ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด ป่ะวะ เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เออ ใช่ ยี่สิบแปด สามสิบสอง <gasps> แล้วก็มีรองเท้าโล่แลนด์มาร์ค ใช้หกอัน เครื่องบินหกอัน เป็นยานกลับเมือง หกอัน แล้วก็กล่องเลือกแสง ใช้หกอันเหมือนกันนะ ทุกๆการสะสม เครื่องบินสามอัน เอาละ มาต่อกัน ทุกๆการสะสมเครื่องบินสามอัน จะได้กล่องหนึ่งในเก้า สองอันบนดี แล้วก็กล่องสุ่ม S หนึ่งในแปดเอาไปรวม แล้วก็หนึ่งในหกติดดาว แนะนำเนี่ย แนะนำรองเท้า หมวกไทเท รองเท้า หมอนที่แทนก็ได้นะ เอาล่ะ จะทำอะไรต่อ เอาล่ะ เปิดของดองกัน ผมก็ดองไว้เหมือนกัน สิ่งที่ผมอยากได้เลยคือ โดนกันป้ายสี โดนสีแดง โดนก๊อปสีแดง หมวกนักซิ่ง เป็นไงล่ะ อัจฉริยะ จะบ้าตาย ก้มลง เสียงเข้าใหม่ ทำ fast forward ไม่เป็น เพราะฉะนั้น ไม่ต้องรีบ สามสิบสองอันเลยอะ แล้วโคนี่ ชื่ออะไรนะ เอโรนี่ อันที่จริง เอโรนี่อะ ถ้าได้มาก็ไม่น่าจะเล่น น่าจะเล่น อาร์เทมิส ไม่ก็หยุดหลัง ไม่ก็มีนา ไม่รีบ เป็นคนไม่รีบ สามสิบสองอัน ขอนึกก่อน ครึ่งหนึ่งก็สิบหก อีเวนต์น่าจะหมดวันอาทิตย์ เอ๊ะ วันศุกร์ป่ะ ไม่รู้ ไม่ได้ดูวันหมดอายุ วันหมดอีเวนต์ วันหมดอายุ ของดองเราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดองไว้ตั้งแต่อีเวนต์เอโรนี่มา ก็ดองไว้ ดองไว้ เออ เออ ช่างมันเถอะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว หมดได้ยัง ขอร้อง เก้าอัน อืม สนใจสมุดบัญชีแลกเปลี่ยนนะ เอาไว้เล่นกับมีนา หมดเลยใช่ไหม หมดเลยจริงๆใช่ไหม ได้มาเท่าไหร่ จิ้ม อ๋อ ไม่ใช่ได้มาเท่าไหร่ หมดอายุวันที่เท่าไหร่ วันที่เจ็ด เอ๊ะ เจ็ดเดือนห้าหรือห้าเดือนเจ็ด เดือน เดือนนี้เดือนห้า แปลว่าหมดวันที่เจ็ด อีกสามวัน วันนี้วันอาทิตย์ เอ้ย วันอังคาร พฤหัสศุกร์ หมดวันศุกร์ หมดเร็วจังวะ ก็หมดวันเดียวกัน หมดวันศุกร์ เก้า ได้มาสิบอัน สิบอัน <gasps> เครียด สุดร้อยแปดสิบนะ แต่ อ่ะ โยนไปเรื่อยๆสักห้าร้อย เอาละ กลับมาแล้ว ไปเอาขนมมา ดูท่าจะเกลือนะ ได้มากี่อันเนี่ย มองไม่เห็น สิบเอ็ดอัน ยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย เอาล่ะ เราจะไม่รีบ เพราะฉะนั้น สามสิบสองอันเลยเหรอ ไอ้แล้วนี่ได้เท่าไหร่ล่ะ สามสิบ แปดห้าสี่สิบ อ๋อ อีกนาน เอาล่ะ เราก็จะพอแค่นี้แล้วกันนะ เอาล่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่ม เอ่อ ชื่อทิปที่ผมตั้งให้แล้วกันนะ หมวกทิป ชื่อทิปที่ตั้งให้เพราะอ่านเกาหลีไม่ออก อ๋อ ไม่ได้บอกความสามารถนี่ว่าลืม ขอโทษ ขอโทษจริงๆ หมวก ไม่ไม่ไม่ เราจะไม่ดูตรงนี้ เราไม่อิน เราอินดี้ อินดี้มาก อ๋อ มีแบบธรรมดาด้วยเหรอ อยากได้อันเนี้ยแบบธรรมดา ถ้ามีจะหานะ หมวก เอ้ย โดนก๊อปสีแดง ความสามารถคือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์ค ห้าสิบ แลนด์ผูกบวก บวกห้า เมื่อไม่แสดงผล แปดสิบ กันกันป้ายสีกันการทำลายเมือง ดีนะ แล้วก็หมวก หมวกเด็กแว้น <laughs> หมวกนักซิ่งแบบธรรมดา คุมเต๋า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์ค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โยนอุกกาบาตและป้ายสีสอง turn ใช่ อาร์ทิมิส ถ้าได้ก็น่าจะดี เมื่อ เอ้ย ไม่ใช่ ควบคุมลูกเต๋า ห้าสิบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ หลังสอง turn เมื่อฝ่ายตรงข้ามห้า เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์ค ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้ายสีโยนอุกกาบาต ดีนะ ถ้ามาเล่นกับยอนฮีแบบ สะเทือนใจ ทุกอย่างดูจะแบบเหมาะกับอาร์ทิมิสหมดเลยเนาะ ยกเว้นอันนี้เหรอ อาร์ทิมิสก็น่าจะได้อยู่นะ เอาล่ะ ต่างกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับคุมเต่าอีก เยอะอยู่เหมือนกันนะ เอาล่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่มนะครับ สำหรับผมอยากได้โดนก๊อปสีแดง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่มนะครับ ขอให้ทุกคน พูดซ้ำทำไมเนี่ย เอาล่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ